เครื่องเสียงที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคือมี noise floor ต่ำที่สุด ไฟล์เดียวกันจากแหล่งเดียวกันถ้าเป็นปริ้นเดียวกัน แต่ว่าไปฟังที่เครื่องหนึ่ง กับไปฟังอีกชุดเสียงหนึ่ง นะเสียงออกมาแตกต่างกัน ตัวแปรที่ใหญ่ที่สุดก็คือ noise ของแต่ละห้องแต่ละชุดเนี่ยแตกต่างกัน ถ้าเราเอา noise ที่มาบดบังออกไป เราจะได้สัมผัสใกล้เคียงมากขึ้นกับสิ่งที่ถูกบันทึก เราจะได้ สัมผัสอย่างแท้จริงแล้วว่าพลังงาน DC จากแบตเตอรี่ ที่เรายืนยันว่ามันเป็นพลังงานที่ขาวสะอาด วันนี้ EAhibrid เสนอทางออกร่วมงานกับ TESLA ร่วมงานกับทีม Hybrid ที่เป็นเก่งในเรื่องของ IT แล้วก็แน่นอนครับเรือธงนะฮะแม่งานเนี่ยก็จะเป็น Enigma Acoustic สร้างสิ่งที่พวกเราเคยเล่นและใฝ่ฝันมาในอดีต ให้เกิดมาเป็นตัวตนขึ้นมา